สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Healthy by ยันฮีนะครับผมกับเพจสุขภาพความรู้สุขภาพกับหมอยันฮีนะครับวันนี้เป็นสัมมนาพิเศษนะครับผมประจำเดือนนี้นะครับพฤศจิกายนเป็นเรื่องของความรู้เกี่ยวกับสุขภาพตับนะครับวันนี้เป็นเรื่องของโรคตับ ภัยเงียบนะครับที่เจอได้บ่อยในเมืองไทยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอ kallayanee Porngometkul นะครับคุณหมอเป็นอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทางเดินอาหารประจำโรงพยาบาลยันฮีนะครับผมวันนี้ พบกับคุณหมอเลยนะครับผมสวัสดีครับคุณหมอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้เอ่อเราจะมาพูดเรื่องตับนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นโรคที่เอ่อ มักไม่แสดงอาการ แต่ว่าพบบ่อยแล้วก็มีความสำคัญมากเลยนะคะ คุณหมอโอเล่ค่ะ
ครับผม
ก่อนอื่นเรามารู้จักตับว่ามันเป็นอะไรยังไงอวัยวะอะไรกันนะคะ
ได้เลยครับผม
ค่ะ ตับนะคะเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายนะคะ ตำแหน่งของเขานะคะอยู่ที่ในช่องท้องนะคะ ใต้กระบังลม แล้วก็ชายโครงด้านขวานะคะ
ครับ
มีขนาดใหญ่ที่สุดในตับอ่าและมีน้ำหนักประมาณหนึ่งในห้าสิบของน้ำหนักตัวนะคะ
อ่าครับผม
ดังนั้นถ้าเราน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ
ครับ
ตับจะหนัก หนึ่งกิโลถูกต้องค่ะ
ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นนะคะตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใหญ่แล้วก็สำคัญมาก หน้าที่ของเขานะคะมีหลากหลายนะคะ หมอขอยกตัวอย่างนะคะ อันดับแรกก็คือเป็นตับเนี่ยเขาจะสร้างสารอาหารต่างๆนะคะ เพื่อไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารดูดซึมเข้าทาง ลำไส้แล้วก็หลอดเลือดแล้วนะคะ สารอาหารต่างๆจะไหลเวียนเข้าสู่ตับ แล้วก็ผลิตสารอาหารที่สำคัญที่ร่างกายนำไปใช้ เช่นกลูโคสนะคะ โปรตีนอะบูมินนะคะ ต่างๆ
ครับ
กรดไขมันจำเป็น ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในร่างกายในทุกๆวันนะคะ
ครับผม
สอง ก็คืออ่าเป็นสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยต่อสู้กับเชื้อโรคและก็โรคภัยต่างๆนะคะ อ่า สาม ก็คืออ่าเป็นแหล่งขับหรือขจัดของเสียที่ร่างกายไม่พึงประสงค์ หรือว่าไม่ต้องการไปใช้
ครับ ครับ
นะคะ สี่ ก็คือเป็นแหล่งสร้างน้ำดี เพื่อจะช่วยย่อยอาหารที่เป็นของมันนั่นเองค่ะ
ครับผมจะเห็นว่าหน้าที่ของตับค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะสร้างสารจำเป็นในร่างกายการ
อืม ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
กำจัดของเสีย การย่อยไขมัน
จ้ะ ใช่ค่ะ
ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ค่ะอือฮึ
ตอนนี้ สถานการณ์โรคตับในเมืองไทยเป็นยังไงบ้างครับหมอกันครับ
อ๋อค่ะเอ่อคุณหมอโอเล่เชื่อไหมคะ จริงๆเนี่ยตับเนี่ยเอ่อมักจะไม่ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ดังนั้นเวลามาหาหมอแล้วเนี่ยมักจะมีปัญหาหรืออาการค่อนข้างรุนแรงนะคะ
ครับ
เราพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากมะเร็งตับถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย เอ่อ โทษค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อปี
ครับผม
นะคะ แล้วก็มีผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งตับใหม่เนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น คนต่อปี
โอ้ สองหมื่นคน
อ่า
ครับผม
และหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เป็นมะเร็งตับนั่นคือมีภาวะไวรัสตับอักเสบบีติดเชื้อในร่างกาย
ครับ
อ่าประชากรของประเทศไทยนะคะ มีผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยถึง สองถึงสาม ล้านคนทีเดียว
อืม
ร่วมกับไวรัสตับอักเสบซีอีกชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มีผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีถึง
ครับผม ครับ
สามแสนถึงเจ็ดแสน คนเลยทีเดียวค่ะ
อืม หมายถึงว่าเป็นคนไทยหลายคนไม่รู้เลยว่าตัวเองมีไวรัสอยู่ในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เนื่องจากไม่มีอาการนะคะ คุณหมอโอเล่
อาได้ครับผม
ค่ะ
โอ้ ค่อนข้างเจอเยอะเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคได้เลย ตอนนี้อยากให้คุณหมอ อ่า kallayanee อธิบายเกี่ยวกับแต่แต่ละโรคตับนะครับผม
แต่ละโรคนะคะโอเคค่ะ ขอแนะนำตามความชุกก่อนเชื่อไหมคะว่าโรคตับเนี่ยค่ะมีมากมายหลายสาเหตุ
ครับ
แต่สาเหตุที่สำคัญและเป็นอันดับหนึ่งมาแรงเลยค่ะ เรื่องอันดับแรกก็คือไขมันเกาะตับ
ครับ
อ่าเป็นโรคจากพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่ไม่ดูแลนะคะ
อือฮึ
อ่ามีภาวะอ้วนนะคะ หรือว่ามีไขมันหรือเบาหวานนะคะก็จะส่งเสริมทำให้เป็นไขมันเกาะตับนะคะ
ครับ ครับ
อ่าโรคอันดับสองก็คืออ่าไวรัสตับอักเสบ บี และตับอักเสบ ซี การติดเชื้อไวรัสต่างๆที่หมอนำกล่าวนะคะ
ครับผม
ค่ะสามก็คือจากแอลกอฮอล์การดื่มสุราทำร้ายตับนั่นเองนะคะทำให้มีภาวะเสี่ยงต่อตับแข็งและก็มะเร็งตับได้
ครับ ครับ
นะคะสี่ก็คือจากการทานอาหารที่มีการสะสมไม่ว่าจะเป็นสารพิษนะคะ ยาต่างๆสมุนไพรก็สามารถทำให้ตับอักเสบได้นะคะ สุดท้ายเมื่อได้ไม่ได้รับการดูแลก็สามารถจะพัฒนาไปเป็นตับแข็งแล้วก็มะเร็งตับได้นะคะ
อือฮึ
อือฮึ
ครับ จากเมื่อกี้หมอกันพูดมานะครับ ก็คือสาเหตุหลายอย่างมากเลยตั้งแต่การรับประทานเป็นไขมันพอกตับใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ภาวะที่มีไวรัสในร่างกาย
ใช่ค่ะ
การใช้ยาแล้วก็สมุนไพรต่างๆนะครับแล้วก็
ถูกต้องค่ะ
โรคต่างๆที่ทำให้เกิดตับ
ใช่แล้วค่ะคุณหมอโอเล่
เรื้อรังแล้วก็เป็นตับแข็งเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ได้ครับผมตอนนี้
อือฮึ
อ่าคนทางบ้านฟังมาถึงตรงนี้คงอยากทราบแล้วครับเขาจะสามารถสังเกตอาการของตัวเองได้ไหมว่าเอ๊ะเขาเนี่ยสงสัยน่าจะเป็นโรคตับหรือควรมาตรวจตับแล้วครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อพอเราทราบว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงอะไรใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูว่ามีการตรวจอย่างไรได้บ้างนะคะ
ครับ
ง่ายๆเลยก็คือการตรวจเลือดนะคะ การตรวจเลือดจริงๆมันมีมากมายหลายค่ามากนะคะ แต่ค่าที่จะต้องแนะนำก็คือค่าการทำงานของตับนะคะ เบื้องต้นก็คือค่าการทำงานด้วยเอนไซม์ตับ
อือฮึ
ถ้าในกรณีที่เรามีการทำงานของตับที่เยอะขึ้นหรือทำงานหนัก ค่าเอนไซม์จะมีสองตัวแนะนำให้จำนะคะ
ครับ
คือค่า เอส จี โอ ที เอส จี พี ที
ครับ
ซึ่งบ่งชี้ว่าตับกำลังอักเสบและกำลังทำงานหนักอยู่
อือฮึ
อ่า
ครับ
สองก็คือถ้าในกรณีที่มีปัญหาเรื่องการทำงานของตับเยอะแล้ว ก็ต้องมาดูว่าสาเหตุเป็นจากอะไร ถ้าเราลองรีเช็คตัวเองแล้ว เหล้าก็ไม่ดื่มนะคะ
อือฮึ
ไขมันก็ไม่เยอะตัวก็ไม่อ้วน
ครับ
ก็อาจจะต้องเช็คไวรัสตับอักเสบ บี หรือตับอักเสบ ซี
ครับ
นะคะ เหตุผลเพราะว่าในแต่ละกลุ่มโรคการรักษามีความแตกต่างกันค่ะคุณหมอโอเล่
ครับ
ดังนั้นถ้าเราจะได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง ก็ควรจะเช็คให้ละเอียดและชัดเจนนะคะ
อือฮึครับผม
โอเค ต่อมาก็คือการตรวจจากอัลตราซาวด์เพื่อจะดูว่าลักษณะของตับภายในเป็นยังไง มีผังผืดมาก ผังผืดน้อย มีก้อนไหมนะคะ
ครับ อะฮะ
และมีภาวะสุ่มเสี่ยงตับแข็งแล้วมะเร็งแล้วหรือยังนะคะ
ครับผม
อื่นๆก็คือค่าผังผืดที่ตับ ถ้าในกรณีที่มีผังผืดเราก็จะมีการตรวจเรียกไฟโบรสแกน
ครับ
ดูว่าตับเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงจะเป็นตับแข็งได้มากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
นะคะ โอเคค่ะ
ได้ครับตอนนี้อ่าเขาต้องรอมีอาการอะไรก่อนไหมครับคุณหมอกันหรือว่าควรจะมาตรวจได้เลย
จริงๆก็คือหนึ่งเราต้องประเมินตัวเองก่อนว่าเราเสี่ยงไหม
ครับ
ถ้าเราเสี่ยงแล้วก็แนะนำให้ตรวจนะคะ ตรวจในที่นี้คือปรึกษาคุณหมอก่อนก็ได้ค่ะ คุณหมอจะได้ข้อมูลแล้วก็ได้แนะนำว่าควรจะตรวจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ร่วมกับถ้าในกรณีที่มีปัจจัยเสี่ยงแล้วพอเช็คว่ามีผิดปกติ คุณหมอก็ทำการรักษาได้อย่างถูกต้อง
อือฮึ
นะคะ
ครับผมก็คือมาอ่าต้องดูที่อาการด้วยแล้วก็มีประวัติเสี่ยงด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ถ้ามีประวัติที่สงสัยก็มาหาคุณหมอกันได้เลยนะครับผมต่อไปอ่าก่อนจะจากกันคุณหมอกันฝากนิดหนึ่งนะครับว่าเขามีวิธีดูแลยังไงให้ตับแข็งแรงได้ไหมครับผม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อันดับแรกก็คือถ้าในกรณีที่เรามีปัจจัยเสี่ยงดังที่นำเรียนข้างต้นแล้วนะคะ การหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นจะเป็นข้อที่จะช่วยทำให้เรารอดพ้นและปลอดภัยจากภาวะแทรกซ้อนตับแข็งและก็มะเร็งตับนะคะ
ครับ
ข้อหนึ่งก็คือการดูแลตัวเองอย่างครบวงจรนะคะ รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ สองก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ครับ
สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
สี่ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ห้า พยายามไม่รับสารเสริมหรือว่าสารเคมีที่ตกค้างทำให้ตับต้องทำงานหนักนะคะ
ครับผม
หก ก็ควรจะพบแพทย์เพื่อเฝ้าระวังและภาวะต่างๆที่แทรกซ้อนร่วมกับเช็คสุขภาพอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ครับผม ครับวันนี้ก็ถือว่าได้รับความรู้ทางด้านตับค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็ขอบคุณคุณหมอกัลยาณีมากนะครับผมในวันนี้นะครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสำหรับทางบ้านนะครับท่านสามารถติดตามความรู้สุขภาพดีๆได้ทางเพจความรู้สุขภาพกับหมอยันฮีนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับจะมีสัมมนาดีๆอย่างนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ